สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปลา ทัมมานะคะ ลูกค้าครับอ่ะอันนี้เป็นงานมุกนะคะที่พี่ปลามีอยู่นะคะลูกค้าดูเนาะ งานมุกที่ที่พี่ปลามีอยู่นะจ๊ะอ่ะ ลูกค้าดูดูมุกมุกมุกอันนี้นะอันนี้นี่นี่นี่ สี่ร้อยห้าสิบนะอันนี้สีขาว ทอง สี่ร้อยห้าสิบนะคะ มุกประมาณสักประมาณสักแปดถึงเก้ามิลนะลูกค้านะแปดถึงเก้ามิลนะพี่ปาไม่ต้องพี่ปาไม่ต้องเอาออกมาเนาะอ่ะอันนี้คู่นี้สามร้อยห้าสิบนะนี่สามร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบนะ อันนี้อันนี้สามร้อยห้าสิบ อ่ะ อ่ะ อันนี้สามอันนี้สามร้อยห้าสิบนะคะ อ่า อันนี้สองร้อยห้าสิบนะลูกค้าเป็นโอรสนะโอรสนะ ลูกค้าดูนะโอรสนะ สามร้อยห้าสิบ นะคะแล้วก็สีเกรย์สีเทาสองร้อยห้าสิบนะคะแล้วก็อันนี้จะสีขาวนะสีขาวสีขาวเนี่ยเป็นพี่ปาอันนี้สีเทาเนี่ยแหวนหกร้อยห้าสิบห้าแปด แล้วก็ข้อมือข้อมือนี้สี่ร้อยห้าสิบพอจากหกร้อยห้าสิบ เป็นทรง มันฝรั่งนะเขาเรียกทรงมันฝรั่งนะคะลูกค้าถ้าถ้าเป็นทรงอันนี้ทรงเอดิเอดิสันนะคะแบบนี้ทรงเอดิสันนะอืม แต่ถ้าทรงทรงอย่างนี้เขาเรียกทรงมันฝรั่งนะเออพี่ปาไปดูเขาเรียกทรงมันฝรั่งเออมันเหมือนกับมันฝรั่งเลย เอ่อทรงทรงมันฝรั่งนะ อืมอืมนะคะแล้วก็ลูกค้าดูนะคะอันนี้บาร็อกนะคะบาร็อกบาร็อกบาร็อกสวยมากอันนี้งานคัดเลยนะคะอันนี้หกร้อยห้าสิบค่ะคัดคัดคัดอย่างสวยเลยหกร้อยห้าสิบ ใส่คู่เดียวก็สวยสวยงามแล้วค่ะอ่าแล้วก็เป็นนี้เป็นกรีนโคมนะคะลูกค้ากรีนโคมอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะลูกค้าดูดูดูตรงกลางเนี่ยสีทองอ่ะเห็นไหมสีทองตรงกลางอ่ะตรงกลางสีทองเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบนะเหลือคู่เดียวแล้วจากสี่คู่เหลือคู่เดียวแล้วนะคะแต่เป็นทรงอื่นหมดนะคะอ่ะลูกค้าแล้วดูถัดมานะ ถัดมานะ ถัดมาเป็นสีขาวนะอันนี้หกร้อยห้าสิบนะคะหกร้อยห้าสิบแล้วลูกค้าดูเอ่อเป็นงานโอปอนะลูกค้าดูงานโอปอนะคะ โอปออยู่ที่ เอ่อสี่ร้อยห้าสิบนะคะแล้วก็ทับทิมแท้ ทับทิมแท้รุ่นนี้หกร้อยห้าสิบนะคะอ่ะ ทับทิมแท้รุ่นนี้หกร้อยห้าสิบนะอืมแล้วก็ เอ่ออันนี้เป็นโทมารีนโทรีนพี่ปาขายอยู่พันสี่ห้าสิบให้พันสองห้าสิบนะ แล้วก็อันนี้เป็น เดี๋ยวพี่ปาไปรับ ของกินให้ ลูกก่อน ไม่ต้องโทรนะ มาแล้วไม่ต้องโทรพอดีรีวิวงานอยู่ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ สองร้อย พี่ได้ปลาเลี้ยง เค เอฟ ซี นะ โอ้ขอบคุณมากค่ะ พอดีสั่งของกินให้เขามาล้างแอร์แล้วสั่งสั่งของกินเนาะให้ให้เขาอะเนาะ เอ่อเป็นการดูแลเขาอะนะพี่ปาสั่งของกินให้ นะคะอืม ลูกค้าคะอ่ะดูอันนี้เป็น blue blue topaz นะลูกค้าดูนะดูนะ blue topaz อันนี้สี่ร้อยห้าสิบอันนี้งานมุกแท้ปกติรุ่นนี้จะหกร้อยห้าสิบนะพี่ปาขายลดราคาอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะหัวใจนี้สองร้อยห้าสิบนะลูกค้าเป็นงานเงินนะตรงนี้เป็นงานเงินหมดเลยนะลูกค้า ไม่ต้องย้ำไม่ต้องอะไรนะคืองานเงินนะอืมงานเงินหมดเลยแล้วก็อันนี้เป็นเขาเรียกว่า rhodolite สี่ร้อยห้าสิบนะคะอันนี้เอ่อ blue topaz อันนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบนะคะ อ่าส่วน turquoise ปกติหกร้อยห้าสิบนะ turquoise turquoise หกร้อยห้าสิบนะคะลูกค้า แล้วก็อันนี้อันนี้หกร้อยห้าสิบนะคะอันนี้ทับทิมแท้นะทับทิมแท้หกร้อยห้าสิบแล้วก็อันนี้เป็นมุกสีทองนะอันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบอันนี้สี่ร้อยห้าสิบนะอันนี้แพงที่นี่นะแล้วก็คัดสีทองล้วนมันมันมันแพงอยู่ตรงนี้นะ อ่ะ แล้วก็ โอเคอันนี้เป็นงานเป็นงานทับนะลูกค้าเป็นงานทับเป็นงานทับอ่ะอืมแล้วก็นี่ อันนี้เป็นไว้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 โทปาสสามร้อยห้าสิบนะคะ เอ่อต่อไปพี่ปาจะมารีวิวงาน งานงานคอนะลูกค้างานคอรุ่นนี้เดี๋ยวนะน่าจะสิบห้านะ แต่งานสวยมากลูกค้า อ่ะลูกค้าอันนี้สิบห้านิ้วนะอันนี้สิบห้านิ้วนะ เดี๋ยวพี่ปาจะรีวิวงานยาวให้นะอืม พี่ปาจะจะรีวิวงานยาวนะ เออแต่ว่าเดี๋ยวรีวิวงานสั้นก่อน งานหมดคือหมดนะลูกค้าเพราะว่า งานงานสวยอะ่ะ นี่นะ นี่นะลูกค้า รุ่นนี้อยู่ที่ ดีโอเค อันนี้เป็นมุกสีเทาที่จริงรุ่นนี้ สามพันห้าร้อย ดีๆพี่ป่าเอาเอาเม็ดเข้าไปทำต่างหูให้ลูกค้าไปสี่เม็ดแล้วก็เหลืองาน เหลืองาน สิบห้านิ้วนะ อันนี้ลดให้เหลือ สองพันห้าร้อย นะ สองพันห้าร้อย นี้พี่ปาแถมแถมมุก แถมต่างหูให้นะ แถมต่างหูนะ แถมแถมต่างหูให้คู่หนึ่งนะคะ แถมต่างหูแนวแนวอย่างเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวพี่ปาจะทำแบบตุ้งติ้งให้แบบประมาณนี้นะ แล้วก็จะเป็นมุกสีเทานะจะแถมให้คู่หนึ่งนะ งานสวยนะ อ่าปกติเส้นนี้ขาย สามพันห้าร้อย นะ อันนี้ลดให้ สองพันห้าร้อย นะ สิบห้า นิ้ว เพราะพี่ปาเอาเอามุกเขาไปทำต่างหูให้ลูกค้าไปอ่ะ อ่า นะคะ พี่ปาเอาเอาเอางานไปทำต่างหูเนาะ อืม ให้เขาไป นะคะ เส้นนี้ งานสวยมากลูกค้า อ่า งานสวยนะ ลูกค้าดูนะ งานสวยมาก อ่ะ อันนี้เป็น มันฝรั่งกับเอดิสันรวมกันนะอ่ะลูกค้าดูนะ รุ่นนี้ก็ สองพันห้าร้อย นะคะ สองพันห้าร้อย แล้วก็พี่ปาก็จะแถม มุก มุก ให้คู่หนึ่งนะ อันนี้ สองพันห้าร้อย นะคะ ความยาวประมาณ สิบเก้า สิบเก้า ได้ไหม สิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบ เดี๋ยวทำ สองพันห้าร้อย ทำบาโรกแถมให้คู่หนึ่งนะ บาโรกอะสีเขาสีประมาณไหน อ่ะ เดี๋ยวพี่ปาพี่ปายังไม่ได้ทำรอเรือนอยู่ แต่ลูกค้าก็สั่งมาได้เลยนะ เพราะพี่ปารอรอเรือนสวยๆให้ลูกค้าอยู่ ก็จะแถมงานบาโรกให้คู่หนึ่งนะ ก็แนวนี้นะ อ่ะ แนวนี้นะลูกค้าบาโรกแนวนี้นะ คู่หกร้อยห้าสิบอะแถมให้เลยคู่หนึ่งนี่ก็ประมาณนี้เดี๋ยว รอเรือนก่อนนะ เรือนยังไม่มานะ รอเรือนก่อน เรือนยังไม่มา เดี๋ยวถ้าเรือนมา เดี๋ยวพี่ปาก็จะอ่า จัดการให้นะคะ รุ่นนี้ สองพันห้าร้อย นะ อันนี้จะยาวประมาณ สิบแปด สิบเก้า นะคะ สิบแปด สิบเก้า อ่ะ เส้นนี้ สองพันห้าร้อย นะคะอ่ะความยาวอยู่ที่ สิบห้า นะ เดี๋ยวพี่ปาทำทำต่างหูมุกแถมให้คู่หนึ่งนะ อ่ะ ลูกค้าดู ดูงานนี้ สามพันห้าร้อย นะคะ สามพันห้าร้อย บาโรกนะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นงานบาโรกนะคะเนี่ย อันนี้พี่ปาแก้ใหม่ให้แล้วนะอ่ะเดี๋ยวพี่ปาเอามา อ่ะ พี่ปาแก้ใหม่ให้แล้วนะ อ่ะ เส้นล่างลูกค้าดูเส้นล่างนะ เส้นล่างพี่ปาให้ อันนี้จาก สี่พันห้าร้อย นะ เส้นล่าง สี่พันห้าร้อย พี่ปาลดให้เหลือ สามพันห้าร้อย นะ ความยาวประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ นะ แล้วก็แถมหูไว้คู่หนึ่งนะ อันนี้พี่ปาแก้งานใหม่ให้แล้วนะ เอ่อ ใช้สามเส้นแล้วมาคัดงานเหลือ เหลือเส้นเดียวนะ ลูกค้าจะรับก็รับไปเพราะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย แล้วก็เส้นนี้ เส้นนี้ เส้นนี้ เส้นนี้ความยาวประมาณสัก สิบแปด ได้นะ สิบแปด สิบเก้า นะ อ่า อันนี้ก็ สามพันห้าร้อย นะคะ ลูกค้า สามพันห้าร้อย แถมต่างหูให้คู่หนึ่งนะคะ แถมต่างหูให้คู่หนึ่งนะคะ อืม อันนี้ให้ให้สองพันแปดดีกว่าสองพันแปดห้าสิบนะสองพันแปดห้าสิบอันนี้สามพันห้านะ อ่าแล้วก็มีต่างหูบุ๊กบารุกแถมให้คู่หนึ่งนะอ่าตามนี้เนาะ อ่าอันนี้สองพันแปดห้าสิบนะ มีแค่นี้ลูกค้าเพราะว่า สั่งของที่เป็นเดือนลูกค้าไม่ได้แบบแป๊บเดียวมานะเออ ไม่ใช่ว่า แป๊บเดียวงานจะมาอย่างเงี้ยไม่ใช่ค่ะสั่งของเป็นเดือนอืมก็อยากขายของอะเนาะ ก็อยากขายของดีกว่าของจะมาเป็นเดือนนะลูกค้าอืม แล้วของมามาไม่ได้ ไม่ได้ตามที่เราต้องการนะอืม อ่ะ มุกสีเหลืองนะคะอันนี้งานประมาณเก้ามิลประมาณสิบหก สิบเจ็ดนิ้วนะคะลูกค้าสิบหก สิบเจ็ดนิ้วอันนี้อยู่ที่พันสี่ห้าสิบนะคะ เอ่อไม่มีต่างหูให้นะไม่มีต่างหูให้นะ ไม่มีต่างหูนะคะพันอ่าพันสี่ห้าสิบ อันนี้ไม่มีต่างหูให้นะคะอืม อ่ะมุกสีเทา อันนี้รุ่นนี้พันแปดห้าสิบพี่ปาลดอยู่นี่แถมต่างหูรุ่นนี้นะนี่แถมต่างหูรุ่นนี้ให้นะคะ อ่า พันแปดห้าสิบแล้วพี่ปาอันนี้เป็นทรงเอดิสันนะคะพี่ปาลดให้เหลือพันสี่ห้าสิบพี่ปาแถมต่างหูให้นะอันนี้แถมต่างหูให้นะคะ ข้อมือสี่ร้อยห้าสิบแหวนหกร้อยห้าสิบ เอ่ออันนี้ ทรงนี้ทรงเอดิสันนะคะงานสวยนะงานประมาณแปดมิลนะพันสี่ห้าสิบให้เท่ากันนะ เอ่อประมาณสิบหก ไม่เกินสิบเจ็ดนะสิบหกนิ้วอ่าสิบหกนิ้วอันนี้ให้พันสี่ห้าสิบแถมมุกรุ่นนี้ให้นะ มุกรุ่นนี้นะอืมปกติไม่แถมถ้าราคานี้เพราะราคาลงมาแล้ว มีลูกค้าบอกว่าจัดงานมุกสีขาวให้หนึ่งชุดอ่ะมุกสีขาวนะคะลูกค้าอันนี้เส้นละ สองพันห้าร้อย นะถ้าลูกค้าซื้องานคู่นี้พี่ปาคิดอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มันต้อง ห้าพัน ใช่ไหมแล้วก็แถมต่างหูมุกถ้าถ้าทรงสีทองเราก็ต้องแถมสีทองให้ลูกค้าใช่ไหมคะขาวทองอ่ะเดี๋ยวขาวทองไม่ว่าก็จะ <laughs> ลูกค้าจะเลือกทรงเอดิสันหรือทรง ทรงเม็ดข้าวโพดอะไรก็ลูกค้าก็ request มาได้นะอยากได้ ถ้า สองพันห้าร้อย อยากได้บารุกหรืออยากได้ทรงกลมทรงกลมก็มีนะคะทรงกลมก็มีแล้วก็บารุกก็มีแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกจะคัดมาเนาะว่าอยากได้ทรงไหนนะคะพี่บ่าก็จะจัดให้นะคะ มีต่างหูให้นะคะอันไหนไม่มีต่างหูคือสีเหลืองนะคะต้องรอ แล้วก็ราคานี้ไม่ไม่แถมต่างหูอ่ะ อันนี้ทรง อันนี้มุกทรงเอดิสันนะลูกค้านะกับทรง เอ่อ ทรงเอดิสันกับทรงนี้นะ โอเค นี่นะ อันนี้เป็นมุกยาวยาวยาวประมาณยี่สิบหกไม่เกินยี่สิบแปดนะยี่สิบหกนิ้วไม่เกินยี่สิบแปด นะคะพี่ปาวัดแล้วประมาณยี่สิบหกยี่สิบแปดนี่แหละ เอ่อยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่แหละอ่าลูกค้าดูนะมันจะมีเส้น สามพันห้าร้อย เส้นใน เส้นในประมาณสิบมิลเส้นนี้สิบเอ็ดมิลอันนี้ทรง ทรงเอดิสันนะแต่นี้ทรงทรงแบบเอดิสันแต่มันมีตำหนินิดนึงอะแต่ว่างานประมาณสิบเอ็ดมิลสิบสองมิลอะ อันเนี้ย สองพันห้าร้อย แต่ว่า เอ่อทรง ทรงเอดิสันอันเนี้ย สามพันห้าร้อย นะคะลูกค้าอันนี้ สามพันห้าร้อย นะคะ ใช้มุกใช้มุกรุ่นรุ่น สองพันห้าร้อย เนี่ยใช้มุกรุ่นนี้ ถ้าสั้นอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะยาวพี่บาคิดแค่ สามพันห้าร้อย ปกติยาวต้อง ต้อง สี่พันห้าร้อย อะไรเงี้ยแต่คิดแค่ สามพันห้าร้อย พอแล้วก็มีต่างหูให้คู่หนึ่งนะ นี่นะคะ มีต่างหูให้คู่หนึ่งนะอืม หมดคือหมดนะลูกค้านะเพราะว่าสั่งงานนานอ่ะ อันนี้อันนี้ทรงมันฝรั่งนะคะลูกค้าความยาวอยู่อยู่อันนี้ สองพันห้าร้อย นะคะลูกค้า ก็ก็มีแถมมุกบารุกให้นะรุ่นนี้เพราะไม่มี ไม่มีทรงเขาสวยอันนี้ทรงมันฝรั่งนะคะอันนี้ความยาวน่าจะประมาณยี่สิบแปดเนาะ อันนี้ให้ สองพันห้าร้อย นะคะลูกค้าเส้นนี้ สองพันห้าร้อย นะ เส้นนี้ สองพันห้าร้อย เนาะ อ่ะถ้าลูกค้าอยากได้แบบงานไม่แพงอ่ะเนาะ ถ้าลูกค้าอยากได้งานไม่แพง <coughs> งานไม่แพงแต่ไม่ไม่มีไม่มีแถมต่างหูนะคะ อ่ะรุ่นนี้อันนี้ความยาวน่าจะประมาณยี่สิบสี่นะเดี๋ยวพี่ปาสวมหัวดูก่อนได้ไหม เออไม่ได้ยี่สิบสองนะคะรุ่นนี้ยี่สิบสองพี่ปาคิดแปดร้อยห้าสิบนะคะ ยี่สิบสองนิ้วนะคะแปดร้อยห้าสิบบาทอันนี้ไม่แถมต่างหูนะคะอันนี้เอามาลดไม่แถมต่างหูนะคะ อันนี้ทรงทรงเม็ดข้าวอันนี้ทรงเม็ดข้าวนะ เส้นละแปดร้อยห้าสิบนะคะเส้นละแปดร้อยห้าสิบค่ะความยาวประมาณยี่สิบสี่สวมหัวได้ยี่สิบสี่ไม่เกินยี่สิบหก อันนี้เส้นละเส้นละแปดร้อยห้าสิบบาทนะคะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้สั้นสิบหก สิบหกนิ้วหรือสิบแปดนิ้วพี่ปาให้ที่หกร้อยห้าสิบนะคะแต่ถ้าทรงยาวอย่างนี้พี่ปาให้แปดร้อยห้าสิบ นะคะ ถ้าทรงยาวอย่างนี้ให้แปดร้อยห้าสิบอันนี้คือไม่ได้บวกนะแทบจะไม่ได้บวกเพราะว่าเป็นมุกที่สวยลูกค้าแต่ว่าถ้าลูกค้ารับสามเส้นนี้ สองพันห้าร้อย แล้วก็แถมต่างหูแต่ว่าเส้นดังแปดร้อยห้าสิบหรือหกร้อยห้าสิบไม่ได้แถมต่างหูให้นะคะแต่ถ้าลูกค้าเอาสามเส้นเนี่ย สองพันห้าร้อย ก็จะมีต่างหูให้คู่หนึ่งนะคะ แต่ถ้าเส้นเดียวไม่ไม่ไม่แถมนะคะลูกค้าจะเลือกอ่างานสิบหกหรือสิบแปดเนี่ยพี่ปาคิดหกร้อยห้าสิบราคาเดียวแต่ถ้าทรงนี้ประมาณยี่สิบสี่ไม่เกินยี่สิบหกอันนี้คิดละเส้นละแปดร้อยห้าสิบนะอ่ะสามเส้นนี้คิดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะแล้วก็แถมต่างหู นะคะ อ่ะ อันนี้เม็ดข้าวโพดนะคะ ความยาวประมาณยี่สิบหกไม่เกินยี่สิบแปดนะยี่สิบหกไม่เกินยี่สิบแปดอันนี้พี่ปาให้พันสองร้อยห้าสิบค่ะพันสองร้อยห้าสิบไม่แถมต่างหูนะคะ ลูกค้าต่างหูซื้อต่างหากนะคะ อันนี้เป็นราคาที่พี่ปามาลดให้ อ่ะอันนี้ก็พันสองห้าสิบเม็ดกลมนะคะ เม็ดกลมพี่ปาลดให้พันสองห้าสิบนะคะ ไม่แถมต่างหูนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นทรงมาคีนะลูกค้าทรงมาคีทรงมาคีนะ อ่าทรงมาคีแต่คล้ายเม็ดข้าวนะ อันนี้ก็พันสองห้าสิบนะคะ อันนี้พี่ปาไม่ไม่แถมต่างหูนะคะ รุ่นนี้ไม่แถมต่างหู อ่ะอันอันนี้แปดร้อยห้าสิบอันนี้แปดร้อยห้าสิบ นะคะ รีวิวไปละ ต่อไปเป็นงานมุกสวยนะ มุกสวยก็จะมีโอรสอยู่เส้นหนึ่งนะ มันสามเส้นสามเส้นสองพันห้านะ ไม่ใช่ เส้นละพันสองห้าสิบอันนี้เกรดสวยนะคะ อันนี้เกรดสวยเส้นละพันสองห้าสิบอันนี้เป็นเงาเห็นไหมลูกค้าดูความเงาค่ะ เส้นละพันสองห้าสิบนะคะ เส้นละพันสองห้าสิบนะคะ อ่ะสามเส้น ถ้าลูกค้าเหมาสามเส้นพี่ปาให้อยู่ที่ เอ่อสองพันห้าพอสามเส้นเนี่ย แต่เส้นละพันสองห้าสิบนะ เส้นละพันสองห้าสิบแต่ถ้าเหมาสามเส้นพี่ปาให้สองพันห้าพอ แต่ไม่แถมต่างหูนะคะ อืม ไม่แถมต่างหู เส้นละ พันสองร้อยห้าสิบค่ะ อ่า ถ้าเส้นละพันสองร้อยห้าสิบ อ่า เส้นละพันสองอันนี้งานถูกนะ เพราะว่าเส้นยาวนะลูกค้า เห็นไหมคะ อืม งานสวย อันนี้เป็นงานเกรดสวยนะคะ งานเกรดแพงนะคะ อืม งานเกรดแพง อันนี้ขายต่ำกว่าทุนนะคะ อันนี้คือเอามาลดให้ เคลียร์ของอะลูกค้า งานพี่ปามุกเยอะเนี่ย แต่ว่ามันไม่ได้เยอะมาก ถ้าลูกค้าเหมาคนละเส้นสองเส้นก็หมดละนะคะ อืม เส้นละพันสองนะ สามเส้นคิดสองพันห้า เผื่อใครเอาไปขายต่อ อ่ะ เส้นนี้ยาวสักสิบแปดนะลูกค้านะ อ่ะ อันนี้ไม่แถมต่างหูนะคะ หกร้อยห้าสิบจากแปดร้อยห้าสิบนะ อ่ะ เส้นนี้เป็นเขาเรียกมุก อะไรอะไร ทรงอะไรนะ อันนี้ อ่ะ อันเนี้ย อันนี้แปดร้อยห้าสิบนะลูกค้า เส้นละแปดร้อยห้าสิบ เส้นนี้เก้าร้อยห้าสิบนะลูกค้าเก้าร้อยห้าสิบ เดี๋ยวพี่ปามาบอกนะว่าทรงอะไรพี่ปารู้หมดแล้วแต่ลืม อ่ะ อันนี้เก้าร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบนะ ตามนี้นะ เก้าร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ งานสวยนะ ไม่แถมต่างหูนะคะ งานลดไม่แถมต่างหูนะคะ <coughs> งานลดราคาไม่แถมต่างหูนะ อืม อ่ามุกสีดำเส้นเดียวแปดร้อยห้าสิบนะ อันนี้เกรดโอเคเลยนะอ่ะสีดำเอ่อเส้นเดียวแปดร้อยห้าสิบ สามอ่าเส้นเดียวแปดร้อยห้าสิบไม่แถมต่างหูนะคะอ่าสามเส้น สองพันห้าร้อย มีต่างหูให้ค่ะอืมเดี๋ยวต่างหูทำให้นะคะเอ่อเส้นเดียวแปดร้อยห้าสิบ แต่ถ้าลูกค้าเอาเส้นใหญ่เนี่ยเส้นใหญ่นี้นะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อันนี้แปดร้อยห้าสิบ อันเนี้ย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบนะเส้นใหญ่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถ้าเส้นเล็กนี้แปดร้อยห้าสิบ แต่ทั้งชุดนี้ให้ สองพันห้าร้อย นะอ่า จะจับแยกหรือไม่แยกก็ได้นะพี่ปาร้อยใหม่ให้ได้นะคะ อันนี้ลูกลูกค้าอันนี้มุกเกตสวยนะคะแปดร้อยห้าสิบบาท ความยาวอยู่ที่ประมาณสิบหกนะลูกค้านะ อ่ะ อันนี้มุกเกตสวยนะคะแปดร้อยห้าสิบบาท เส้นนี้พี่ปาลดราคาให้นี่นี่ลดราคาให้ หกร้อยห้าสิบบาทนี่เส้นนี้สวย ประมาณ สิบหกไม่เกินสิบเจ็ดนะอันนี้ประมาณสักสิบแปด สิบเก้า นะคะ เอ่ออันนี้มุก งานมุกนะลูกค้าลูกค้าสนใจงานพี่ปาแล้วก็มีข้อมือข้อมือรุ่นเนี้ย อันนี้เป็นมันฝรั่งนะมันฝรั่งจะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบ มันฝรั่งจะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะอืม มันฝรั่งนะสี่ร้อยห้าสิบแต่ถ้าเป็นเอดิสันน่ะจะแปด แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบสั่งมาได้ ก็แล้วแต่จะเอา จะไม่ทำยางยืดนะคะเพราะว่า รูเล็กเข้าไม่ได้ ก็จะทรงอย่างเงี้ยนะคะ อ่าเดี๋ยววันนี้พี่ปาจะแก้งานให้คุณลูกค้านะลูกค้าส่งงานมา มาแล้วจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้ววันนี้ไม่ส่งงานนะลูกค้าขอส่งงานพรุ่งนี้นะอืมเพราะว่าพี่ปาต้องต้องซื้อกล่องมุกอะกล่องมุกยังไม่ได้เดี๋ยวขอส่งพรุ่งนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ปาส่งให้นะ เพราะต้องเอากล่องสวยๆแต่ถ้าลูกค้าไม่ต้องการกล่องสวยอ่ะพี่ปาส่งให้ได้วันนี้พอดีจะต้องต้องงานกล่องมุกกล่องมุก บางคนเขาเส้นหนึ่งสามพันห้าลูกค้าแต่ว่าเส้นเส้นอย่างเงี้ยพี่ปลามีกล่องอยู่ไม่ต้องกล่องใหญ่ไงกล่องสีขาวอ่ะแต่ถ้าเป็นสามพันห้าสองพันห้าน้องต้องใช้กล่องกล่องกล่องใหญ่ให้ลูกค้าไงอืมเพราะกล่องหนึ่งก็เป็นร้อยอ่ะอืม ลูกค้า request มาขอกล่องสวยไงพี่ปาก็ต้องตามกล่องสวย ยังไงพี่ปาก็ต้องขอบคุณลูกค้ามากนะคะที่แบบสนับสนุนพี่ปลาเป็นกำลังใจให้พี่ปลาให้พี่ปลาเออ ให้ลูกค้าเป็นกำลังใจให้พี่ปลาให้พี่ปลาอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้พี่ปลาขอบคุณลูกค้ามากค่ะ <laughs> ขอบคุณมากอืมลูกค้ามีลูกค้าไม่ต้องจองแล้วลูกค้ามีตังมาซื้อได้เลย บางคนจองอะไรเงี้ยบางคนก็ไม่มีเงินแล้วก็จองมันจะเครียดไงแต่ถ้าเขามีเงินจองไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าเราไม่มีเงินเราเงินแบบว่าเดี๋ยวหวังเงินตรงนู้นตรงนั้นอย่าจองเดี๋ยวมีตังค่อยมาซื้อเลยเดี๋ยวมีบอกพี่ปาแล้วพี่ปาก็จะหาให้สวยๆนะ โอเคขอให้ทุกท่านมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ